ขายก้อยคอยอ้ายอยู่เพลิงนะใจ ข้างปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์แท็กซี่คนนั้น วันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา อ้ายเคยมาสั่ง พวงนมย่างลวกคันแทนา ก้อยขมๆ ให้อ้ายแน่ลา ขมตายมาบ่เอาเรื่องกัน กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ สาวนาพาเลาะจ้ะพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับพี่กับน้องอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้กับบรรยากาศตอนบ่ายๆ จ้ะพี่น้อง ลมเย็นวอยๆ จ้า อยู่กับช่วงสาวนาพากินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเป็นใดเนาะจ้า สำบายดีกันสู่ผู้สู่คนบ่ สาวนาพาเลาะก็สำบายดีคือเก่าแหละจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวจ้ะพี่น้อง ได้หยังกินเนาะพี่น้องจ๋า สาวนาพาเลาะ มื้อนี้กินข้าวกับแจ่วกุ้งจ้ะพี่น้อง แจ่วกุ้งจ้า แจ่วกุ้ง ทอดปลาหมึกค่ะ แล้วก็ทอดปลาแห้งเนาะพี่น้อง แล้วก็ผักสดคือเก่าล่ะจ้า แตงกวาค่ะ กินผักสดมีประโยชน์นะคะเนาะ บวบงูจ้า หมากฮุ่งงิ้วหรือหมากบวบงูเนาะจ้ะเนาะ ลวกผักอีหุ่มจ้ะพี่น้อง แล้วก็กะหล่ำปีเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มากินนำกันจ้า กินนำกันสู่ผู้สู่คน มา มาจ้ะ พี่น้องแซ่บคือหยังจ้ะ มาเด้อ พี่น้องคำใหญ่ๆ จ้ะ คุยเอาเลย ลุงเพิ่นไปใส่กุ้งมาจ้ะ เพิ่นก็เลยเอามาให้ ก็เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินนั่นแหละจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง หมากงิ้วจ้า หมากบวบงู กินลวกก็ได้พี่น้อง กินดิบก็ได้จ้า กินดิบก็ได้รสชาติไปอีกแบบจ้ะพี่น้อง หวานๆ จ้ะ กรอบๆ หวานๆ คุ้ยแจ่วกุ้งคำใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ กับปลาแห้งนำจ้ะ ย้านข้าวเบิดกล่องอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันแซ่บหลายจ้า <laughs> อาหารบ้านๆ เฮา อาหารอีสานน่ะมีแต่แนวแซ่บๆ นะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดจ้า ผู้อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ผู้อยู่ทางเมืองนอกเมืองนา คิดฮอดบ้านเฮาบ่น้อ มาเด้อ กินแจ่วกุ้งกับสาวนาพาเลาะจ้า มา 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 <laughs> หนวดงูก็หวานหวานจ้ะพี่น้อง กินข้าวอีกก่อน แซ่บจ้ะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เอาละจ้ะพี่น้อง สาวนาพาเลาะก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากพี่น้องสนับสนุน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องยูทูบ ทางแฟนเพจสาวนาพาเลาะ ฝากสนับสนุนแหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งอะลิงติงลิงติงให้แหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ขอบคุณและก็สวัสดีจ้า